วัดราชมณเฑียร ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่มีความโดดเด่นและสวยงามสะดุดตาสุดๆ ใครก็ตามที่ได้ผ่านคูเมืองเชียงใหม่ ก็จะสังเกตเห็นวัดแห่งนี้กันได้แบบชัดเจนเลย เพราะด้านหน้าวัดจะอยู่ติดกับคูเมือง มองเข้าไปก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่กับวิหารลายคำที่ตกแต่งประดับลวดลายปูนปั้นลายคำแบบศิลปะล้านนานั่นเองครับ
สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัดราชมณเฑียรนั่นเองนะครับ ประวัติโดยคร่าวๆของวัดนี้ก็คือว่าวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็สร้างขึ้นโดยพระเจ้าติโลกราชนะครับ กษัตริย์ใน ราชวงศ์มังรายนั่นเองนะครับ ก็ วัดนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อสมเด็จพระเจ้าพระเจ้าติโลกราชนะครับ ได้ราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ครับ ก็ได้ทำการรื้อพระราชตำหนักราชมณเฑียรส่วนพระองค์นะครับ มาสร้างเป็นวัดนะครับ และพระราชทานนามว่าวัดราชมณเฑียรนั่นเองนะครับ ดังปรากฏข้อความที่ว่า
เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เดือนเจ็ด ในปีนั้นชาวเมืองทั้งหลายพร้อมกันปลงศพพญาสามฝั่งแกน แล้วจึงอาราธนาเอาลูกท่านชื่อท้าวลกมากินเมืองเชียงใหม่ เดือนแปดออกห้าค่ำเม็งวันอังคาร ได้ราชาภิเษกชื่อว่าพระอาทิตราชดิลกหรือติโรคโลกราช และท่านรู้ข่าวว่าพระมหายานคัมภีร์เถระเจ้าได้ไปเอาศาสนามารอด ท่านก็ยินดีมากนัก และพระยาอาทิตย์และ พระมหาเทวีจึงพร้อมกันให้รื้อหอราชมณเฑียรหลังเก่า ไปสร้างที่พระมหาเถระเจ้าจักอยู่ และได้ชื่อว่าวัดราชมณเฑียรดังนี้แล
แล้วก็เมื่ออาณาจักรล้านนานะครับล่มสลาย ถูกยึดครองโดยพม่านะครับ ก็วัดนี้ก็จะถูกทิ้งร้างให้ รกร้างนะครับ แล้วก็เมื่อพระเจ้ากาวิลานะครับ ได้มากอบกู้เอกราชของอาณาจักรล้านนานะครับ วัดนี้ก็จึงถูกนำมาบูรณะขึ้นใหม่นั่นเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของวัดราชมณเฑียรก็คือวิหารลายคำค่ะ โดยวิหารลายคำจะมีทั้งหมด สอง ชั้น ชั้นที่เราอยู่จะเป็นชั้น สอง นะคะ จะเป็นสถานที่ใช้ประกอบสังฆกรรมของพระภิกษุสามเณร ส่วนชั้นล่างจะเป็นสถานที่ใช้ทำบุญค่ะ โดยวิหารลายคำจะมีจุดเด่นก็คือจะมีการประดับด้วยลายคำแบบล้านนา ก็คือการลงรักปิดทองบนพื้นสีแดงหรือว่าสีดำ โดยในที่นี้ตามที่เห็นก็จะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีการ ตรงซุ้มประตูนะคะ ก็จะมีจุดเด่นก็คือจะเป็นการประดับด้วยลวดลายล้านนาประยุกต์ แล้วก็มีการประดับด้วยปูนปั้น แล้วก็กระจกแก้วอังวะค่ะ
ครับในส่วนพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ คือพระพุ่ม หรือพระเจ้าพุ่ม ซึ่งเป็นพระพุทธรูป สำริดปางมารวิชัย ซึ่งลักษณะเด่นของพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือ เป็นศิลปะผสมแบบล้านนาผสมกับสุโขทัยครับ
และนี่นะคะก็คือพระพุทธราชมณเฑียรหรือว่าพระประธานวิหาร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ซึ่งเคยอยู่ในพระวิหารเก่าของวัดราชมณเฑียร แล้วก็ถูกแกะสลักมาจาก หินทราย กับทรงเครื่องด้วยศิลปะล้านนาค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นใหม่พร้อมๆกับการสร้างและบูรณะพระมหาวิหารใหม่ของวัดราชมณเฑียร มีทั้งหมด เจ็ด องค์ประกอบไปด้วย พระพุทธรูปประธาน ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ชั้นหนึ่งของพระมหาวิหาร พระพุทธรูปประธาน ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่ชั้นสองของพระมหาวิหาร พระพุทธรูปรองประธาน สี่ องค์ และพระนอนทรงเครื่องค่ะ
นี่คือพระพุทธรูปที่สำคัญของวัดราชมณเฑียร มีชื่อว่า พระเจ้าหลวงทันใจครับ
และนั่นคือทั้งหมดของวัดราชมณเฑียรนะครับ ก็กลุ่มหมอยาท่าช้างขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
เย้
Terus harapkan agar suatu saat ku berjumpa lagi. Semoga saja daku sempat berkenalan denganmu dari hati ke hati, lalu bicara cinta berdua. Ingin ku mengejar seribu bayangmu, namun.